โอ้ย เหมือนฝาแฝดมาก เป็นพี่น้องกันปะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อเฟิร์สครับผมชื่อ
เฮ้ย
JamesSu ครับ
ไอดี
ผมชื่อเฟิร์สโตนครับ คริสโตน เฟิร์สรันโอ้เฟิร์สรันหรอ
โอ้ยช้า พี่เจมส์ทำอย่างนี้ พี่เจมส์ทำอย่างนี้
等一下，每个哥哥要溜溜滑梯，还没，真的没根的。
ต้องยกขา
ไม่ผมไม่ดำเลยโอ้ใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยมันละลายมันละลายมันละลาย
ไหนพี่เต้เอ้ย ขอโทษครับพี่เต้ดูดิ น่ารัก โอ้โหกรุบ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 ไหนพี่เจมส์ดูหน่อยพี่เจมส์ดูหน่อยครับ ร้อนไหมระวังร้อนนะเป่าก่อน
โอ้ชิเดส
อร่อยนะ
โอ้
อร่อยเนาะ
ชิเดส
ร้อนไหมลูกถ้าร้อนเอาไปจุ่มน้ำแข็งก่อน
จุ่มหน้าพี่โจ้
ว้าวไอ้หนูไม่เล่าว้าวไม่ถึง
คืออะไรคือผม